เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันปกติแล้วเนี่ยไอ้ตรงชามข้าวน้องหมาตรงนี้จะมดเยอะมากๆหลังจากที่ใช้ ANT BAIT ตัวนี้แล้วนะครับก็ไม่มีมดตรงชามข้าวน้องหมาเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ปกติแล้วเนี่ยมดจะเดินอยู่เยอะมาก นี่ตรงขอบหน้าต่างตัวนี้นะครับอาจจะมีเห็นอยู่บ้างนะตัวสองตัวเห็นไหมฮะ อ่าปกติแล้วตรงนี้เนี่ยจะมีมดเดินเป็นทางเลยนะครับหลังจากที่ใช้ ANT BAIT ตัวนี้แล้วนะครับก็ จำนวนมดก็ลดลงไปเยอะเลยและเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกที่หนึ่งตรงนี้จะเป็นที่วางถังขยะนะครับจะอยู่ในครัว นะตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นทางเดินของมดซึ่งมดเยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้เห็นไหม นี่ตอนนี้หลังจากที่ได้ใช้ ANT BAIT ตัวนี้แล้วนะฮะก็ ไม่มีเลยนะครับไม่มีมดมาตรงบริเวณตรงนี้เลยวิธีการใช้งานของ ANT BAIT ตัวนี้นะครับเราก็แค่หยดไว้ตรงทางที่มดเดินนะครับแบบนี้เลย นี่เห็นไหมมันจะเป็นน้ำหวานเป็นหยดใสๆนะฮะพยายามหามดที่เดินอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้ใช้ตัวนี้แล้วหาไม่เจอก็เลยเดี๋ยวมาหยดไว้ตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมนี่ใช้หยดลงไปแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมดก็จะมากินแล้วก็เอากลับไปกินที่รังด้วยนะครับก็จะทำให้มดตัวอื่นที่อยู่ในรังเนี่ยได้กินด้วยนะครับก็ทำให้สามารถตุยเย่ยกรังได้ด้วยความที่ที่บ้านมดเยอะมากๆเราก็ลองมาหลายตัวแล้วแต่ว่าจบด้วย ANT BAIT ตัวสีเขียวตัวนี้นะครับใครสนใจนะจุ๊บทิ้งพิกัดไว้ให้มุมซ้ายล่างนะครับ